ศักดิ์ศรีของราชวงศ์ที่ยืนหน้าข้าวปั้นก็ไม่มีอยู่จริงเช่นกัน
ฉันเอาข้าวมาให้ มาก่อนได้ก่อน
พวกมันวิ่งเข้ามาหาข้าวปั้นไม่ต่างจากสุนัขป่า การ์เดียนลู คุณทำอะไรลงไปเหรอ มันจบแล้ว เปลี่ยนกะแล้ว ฉันจะพักผ่อน เพิ่งวิ่งเสร็จ พอหิวด้วยนึกว่าจะบ้าตาย คุณอยากกินสิ่งนี้ด้วยไหม นี่คืออะไร ข้าวปั้นที่ฉันทำกับเจ้าหญิงที่ถูกทอดทิ้ง เจ้าหญิงทำหรือกลิ่นเหม็นมาก ที่ เอ๊ะ เฮ้ yes sir คุณเพิ่งพูดอะไร ว่ากันว่าเป็นข้าวปั้นฝีมือเจ้าหญิง และเหมือนเจ้าหญิงที่ดุร้าย
ฉันได้ก่อน ไม่ใช่นิ้วของฉันที่แตะมันก่อนเหรอ ข้าวปั้น พลาดแล้วเรา อะไร
มานั่งที่นี่สิ พื้นมันเย็น
โอ้ ขอบคุณ นางเอกต่างหาก ฉันคงไม่สามารถอาบน้ำหรือกินข้าวได้ เพราะฉันถูกขังไว้ มันยังคงสง่างามและสวยงามมาก อย่างไรก็ตาม ฉันดีใจที่ได้ช่วยชีวิตคนสุดท้าย ฉันเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้า ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> พวกเขา ซิสเตอร์อิงกิตอะไร
ฉันเสียใจ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เลย ฉันจะไม่โลภมัน ทำต่อไป
แต่ เมื่อทุกคนอยากกินข้าวปั้น พวกเขากลายเป็นคนป่า แต่อิงกิตมักจะนั่งอยู่ที่นี่อย่างเงียบๆ ฉันเดาว่าคุณคงหิวมาก แม้ว่าเธอจะงดงาม แต่เธอก็เป็นมนุษย์และต้องหิวโหย พี่สาวอิงกิต กรุณา
นั่นมัน ไม่ มันเป็นของคุณ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันทำกับข้าวและกินเยอะมากก่อนจะมาที่นี่
มาทำสิ่งนี้กันเถอะ ฉันสบายดีกับเรื่องนี้ ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันส่วนของคุณ
อิงกิด พี่สาวของฉันไม่เพียงมีใบหน้าที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังมีจิตใจที่สวยงามอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จักรพรรดิและดยุคแห่งจักรวรรดิ
ฉลาดหลักแหลมมาก
แล้วฉันอะไรกว่าอะไรสถานการณ์ครอบครัวนี้เป็นอย่างไร
ปฏิบัติตามฉัน
คุณเป็นคนสั่งฉันเหรอ คุณจะขังฉันไว้ในคุกใต้ดินไหม ที่ฉันต้องทำ
นี่มันความหยาบคายอะไรกัน
ซิสเตอร์อิงกิส
ฉันไม่ปล่อยให้มันเป็นเหมือนวันวาน หยุดแกล้งน้องสาวของฉันซักที
คุณจะไม่ปล่อยให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันต้องการเหรอ